วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องว่า เราไปเจอประสบการณ์ลูกไม่สบายหรือเกิดอุบัติเหตุต่างประเทศมาแชร์
เราจะทำยังไงมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนฟัง
ใช่มาแชร์ใช่
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่หนักมากก็คือไปญี่ปุ่นก่อนแล้วกลับมาฮ่องกง
อืม
แล้วแล้วตอนที่แบบอยู่ญี่ปุ่นคืนสุดท้ายก่อนจะบินเข้าฮ่องกงอะลูกแบบไข้ขึ้นไข้ขึ้นสองคนเลยอาเจียนไอจนอาเจียนแล้วแบบจะกลับบ้านหรือจะไปต่อคือแบบคิดหนักแล้วญี่ปุ่นซื้อยาลดไข้ไม่หายไม่ได้เตรียมยาไปด้วยทริปนั้น
อืม เดี๋ยวนะซื้อยาลดไข้ไม่หายหมายถึงว่าซื้อไทลินอลที่ญี่ปุ่นเหรอหรือเขาไม่ขาย
ยาลดไข้ของญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอ๋อ
แล้วลูกไม่หายเพราะว่า
อ๋อ
มันเบามาก
คือปกติอะถ้าเกิดว่าเด็กไทยก็จะรู้กันอยู่แล้วก็จะมีเทมปาดอป
แทมเทมปาซาร่าไทลีนอน
แล้วก็ถ้าไข้สูงมากก็จะเป็นบูเฟน
ไอบูโพรเฟน่
ใช
ซึ่งพอเราไม่ได้ติดยาไปเราก็ต้องไปซื้อหน้างานซื้อก็คือ
ไม่หาย
ไม่หายยาญี่ปุ่นที่ซื้อได้จาก
ร้านขายยาทั่วไป
ร้านขายยาลูกกินแล้วไข้ไม่ลง
แล้วแม่ทำยังไง
ก็เช็ดตัวเช็ดตัวลดไข้ตลอดเวลาเพราะยาไม่ช่วยแล้วเหมือนพอเขาไข้ลงก็ร่าเริงแต่พอไข้ขึ้นก็ซึมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอแบบบินเข้าฮ่องกงก็ไปเจอแบบว่าบ้านของเพื่อนสามีอีกอีกครอบครัวหนึ่งที่นัดกันจะไปเที่ยวฮ่องกงด้วยกัน
อ๋อก็คือเอออ่าฮะอ่าฮะ
แล้วโชคดีเขาพกยาไป
พกไป
เขามีมีพารามีแบบไอบูก็เลยให้ลูกกินไข้ก็ลง
อ่า
ก็คือเหมือนฟ้ามาโปรดณ moment นั้นแล้วก็เป็นการเรียนรู้ว่าเวลาไปต่างประเทศต้องพกยาไป
<laughs> อืม
เท่าที่จะได้ทุกชนิด
อืมทุกขนาดต้องมา
ทั้งเด็กและผู้ใหญ่พอลูกไข้ลงปุ๊บอีแม่ติด
อ๋อติดจากลูก
เป็นต่อแล้วก็คือแบบไข้ขึ้นเหมือนกันยาผู้ใหญ่ก็เราก็ไม่มีแต่ก็คือเหมือนเขาพี่เขาก็พกยาไทลินอลของผู้ใหญ่เหมือนกันอ่ะเราก็กินแต่ก็คือตอนนั้นก็คือเหมือนลูกหายลูกก็ happy แล้วแต่เราเป็นแทนก็คือเปื่อยมากอ่ะลูกพาไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็เที่ยวแบบไม่สนุกแล้วว่าเออก็
แม่เป็น อืมก็คือนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคือต้องเตรียมยาจาก
ต้องเตรียมยาไปด้วยใช่
บ้านเราไปอ่า
อะไรที่แบบว่าที่ที่เตรียมอะน้ำเขียวน้ำแดงลูกอะต้องไป
อืม
แอเรียส
อืม
ไอบูซาร่าพาราคือเอาไปหมด
อืม
ยาแก้ท้องเสียก็ต้องเอาไป
จริง
ยาแก้ปวดท้องก็ต้องเอาไป
ถูก
เพราะว่าเหมือนเราเราไปเจออาหารที่แบบว่า
เราไม่รู้เลยว่าในอนาคตจะยังไง
เราไม่เคยทาน ลูกท้องเด็กอาจจะไม่ได้
อืม
ถูกกับอาหาร
แมลงกัดต่อยใดๆฟกช้ำ
เอ อ ยาทายาอะไรต้องไปหมดปาสเตอร์ยาต้องติด อะไรนะเบตาดีน
เออต้องมา
สำลงสำลีคือไปหมดเออ
เออก็คือต้องมีชุดพยาบาลไปเลย
ใช่ต้องพกไปด้วยเพราะว่าหาซื้อเมืองนอกคือยากแล้วยาต่างประเทศไม่ใช่ว่าลูกเราจะได้
นี่คือ อ๋อใช่เพราะว่า ต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีกฎหมายแบบค่อนข้าง strict ว่า
ใช่
ยาบางจำพวกเขาจะไม่ได้ขายในร้านขายยาต้องไปโรงพยาบาลเท่านั้น
ใช่ ใช่
อ่า
อ่า
ไป ไปฮ่องกง
ฮ่องกงอีกแล้ว
เออก็ไปสายการบินที่แบบไม่ใช่ low cost นะสายการบินดีเลย อ่าดังเลยไปถึงปุ๊บเว้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เธอนั่งอยู่แล้วมีผู้โดยสารคนหนึ่งอะ เหมือนไม่สบายแล้วอ้วกแล้วมันกระเด็นมาโดนลิว่าเว้ย อิ่วมากคือเหมือนแบบแย่มากแล้วโอเคแอร์เขาก็มาช่วยแล้วตอนนั้นเราไม่มีประสบการณ์คือ แต่คือมันเป็นเศษกระเด็นนะก็คิดว่าแบบ คือตอนนั้นไม่มีประสบการณ์เราก็เลยคิดน้อยไปหน่อยคือถ้าจะเป็นไปได้อะจะขอให้ลูกอะอาบน้ำ
อืม
อันนี้คือมาคิดย้อนหลังนะจริงๆมันต้องมีแบบห้องอาบน้ำอยู่อะเออคือลูกอะอาบน้ำได้แต่ว่ามันก็จะอยู่ first class อะไรเงี้ยแต่เราอะนั่ง eco เราจะขอเขาแต่ตอนนั้นไม่ได้ขอก็คือเช็ดๆไปไม่เป็นไรพอไปถึงฮ่องกงเว้ย
อืม
ไปทั้งหมดห้าวันสี่คืนอีสองวันแรกไม่เป็นไรวันที่สามเหมือนมันติดอะ
อืม
ไอรีว่าก็คือมีอาการปวดท้องไข้ขึ้น
อืม
แล้วก็เริ่มเหมือนแบบอารมณ์ท้องเสีย
เอายาไปไหมมี
เอายาไปทุกอย่างยกเว้นยาแก้อ้วกมึง <laughs> คือ
ยาแก้ท้องเสีย
เอาไปทุกอย่างท้องเสียแต่ว่า ไม่ได้เอายาแก้อ้วกไปไม่ได้คิดว่าลูกเออคือเหมือนแบบเตรียมแล้วก็เตรียมยังไม่ครบมันยังเหลืออยู่ดีเนี่ยถึงบอกว่าแบบเตรียมยาแม่ต้องครบจริงๆแล้วลูกคนโตอ้วกไม่เท่าไหร่
อ๋อแก้อาเจียน อืมเออใช่ใช่
ติดคนที่สอง คนที่สองก็คือตัวร้อนด้วยอ้วกด้วยแต่ลูกคนที่สองเหมือนอาการอาจจะเร็วกว่า
อืม
เชื่อไหมแบบ คือลูกคนที่สองนี่คือแบบเพลียไปเลยอะหลับไปแล้วตกใจมากต้องโทรหาหมอที่เมืองไทยว่าแบบอาการอย่างเงี้ยต้องยังไงแล้วลูกคนที่สองอะท้องเสียด้วยอ้วกด้วยปรากฏว่ามันไม่มีนะเว้ยสปอนเซอร์ที่เมืองนอกอะ
อืม
มันก็คือมันต้องเป็นน้ำเกลือแร่บางประเภทเท่านั้นที่ลูกแบบ
เออ
มันไม่มีนะเว้ยไอตัวไอ
แล้วว่าถ้าไปฮ่องกงไปจีนนี่คือยาจีนนะ
มึงไม่มีนะไอซองแล้วก็มาผสมน้ำไม่มี
อืม
มันมีแต่กลูโคส something ที่มันเป็นน้ำตาลอะคือแบบตาแตกมากเลยแบบเนี่ยเตรียมแล้วเตรียมไม่ครบเตรียมหมดเลยนะบูเฟ่นไทยอะไรไม่เตรียมยาแก้อ้วกไม่เตรียมเกลือแร่ คือไม่ได้คิดว่าลูกจะอ้วกลงจากเครื่องปุ๊บก็คือรถหวอมา admit เลยแต่คนเล็กอะกลับมาวันสุดท้ายอะหาย
อืม แอดมิดเล ย หายแล้วอืม
เออ ระทึกเอาพูดตรงๆนะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันเนี้ยยังไม่ได้ไปเมืองนอกอีกเลยพูดตรงๆเข็ด คือแบบขยาดอะแบบ แม่ก็คือโทรหาหมอทุกชั่วโมงคือเหมือนแบบ คราวนี้ไปอะรู้สึกเลยว่าเหมือนแบบเชี่ยกูต้องเตรียมพร้อมกว่าเนี้ยเออ
เตรียมให้ครบ อันนี้อันนี้ไม่เข็ด ก็คือเพิ่งไปญี่ปุ่นมา แล้วเที่ยวสนุกมากเลยวันสุดท้ายก่อนจะกลับอะแบมบูไข้ขึ้น
อืม
ไข้ขึ้นแบบสูงมากแบบสามสิบเก้าจะสี่สิบอะ
อืม
แล้ว
แต่คราวนี้พกไอ้บัวเป็นไปแล้วนะ
พกยา แต่
<laughs> แต่
ยากินอะแล้วสมมติว่ากินพารากินสี่ชั่วโมง ไอบูแปดเออหรือหกหก
อืม หก
คือไม่ถึงตามโดสอะไข้ขึ้นอีกแล้วแปลว่ายาลดไข้อะ
ก็คืนอีกแล้ว ไม่ได้ผล
ช่วยแต่ว่า
ไม่ได้ช่วยทำไม่ได้เคียวอ่ะอืม
ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เออปกติอะอย่างสมมติว่ากินพาราสี่ชั่วโมงกว่าห้าหกชั่วโมงคือไข้ก็จะยังอยู่แล้วอาจจะขึ้นอีกทีแบบตอนกลางคืนแล้วก็กินแต่นี้กินปุ๊บ
อืมอืม อืมอืมอืม สามชั่วโมงขึ้นละ
สองสามชั่วโมงลงแป๊บเดียวก็ขึ้นอีก
อืม
ก็พยายามจับคนเล็กแยก คือแบมบูไข้ขึ้นปุ๊บจับคนเล็กแยกและให้คนเล็กนอนกับป๊าเสร็จปุ๊บก็จะทำยังไงก็ได้ให้คนเล็กอะรอดให้นานที่สุดไม่ติด
อืม
กลายเป็นว่าพอกลับมาถึงปุ๊บเข้าบ้านนอนแบมบูก็เริ่มแบบไข้เริ่มแบบหาย เพราะว่าเป็นไข้อยู่สองวันคืนที่ก่อนกลับแล้วก็คืนบินที่บินกลับก็มีไข้ แล้วพอกลับมาบ้านปุ๊บก็คือมีแต่ว่ามีมีมีแบบแค่คืนนั้นคืนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วกลายเป็นว่าคืนนั้นอ่ะคนเล็กไข้ขึ้น
อืม
แล้วเราอ่ะก็ยังแบบเมื่อยเมื่อยตัวปวดตัวคือตอนนั้นเป็นไข้รู้สึกแบบปวดกระดูกปวดตัวมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
พอกลับมาปุ๊บวันนั้นก็เลยพอคนเล็กไข้ขึ้นปุ๊บยกขโยงทั้งบ้าน admit เลย
อืม
ตรวจมาสรุปเป็น flu A
ไหว
เป็นไข้หวัดใหญ่ flu A คือรุนแรงมากแล้วก็เหมือน admit กันสามคนส่วนเจ้าตัวเล็กก็คือไปพึ่งมีเริ่มอาการเป็นไข้ตอนอยู่โรงพยาบาลส่วนแบมบัวก็คือเริ่มหายอยู่ใน process ของการแบบว่าเริ่มเริ่ม
อืมอืม
ยิวตัวเอง
แต่พอรอด
คุณพ่อ
พ่อชอบเป็นมนุษย์แบบเออ
แข็งแรงสุดๆ เออแล้วก็จำได้ว่าก่อนจะบินไปญี่ปุ่นคือมีคุยว่าญี่ปุ่นอะไข้หวัดใหญ่ระบาด flu A ระบาด
อื ม
แล้วแบบคุยว่าจะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่กันไปแต่ก็คือชะล่าใจอ่ะเหมือนกับแบบคุยแล้วก็ไม่ได้ take it serious ก็กลายเป็นว่าเอา
ไม่ได้ไปฉีด
flu A กลับมาเออแล้วไปหาหมอหมอบอกว่าคนไข้ที่มาโรงพยาบาลร้อยละร้อยที่กลับจากญี่ปุ่นเป็น flu A กันหมด
อืม ฟูเอหมด อ๋อก็คือระบาดแหละ
ใช่ก็เลยจะบอกว่าก่อนจะเดินทางไปไหนอ่ะลองเช็คว่าบริเวณที่เราจะไปท่องเที่ยวอ่ะมีไข้หวัดหรือว่าอะไรระบาดหรือเปล่า
มีเออ อ่ะแล้วคราวนี้มาคราวนี้
ถ้ามีก็คือให้ฉีดวัคซีนไปก่อน
เออ
อย่าชะล่าใจนะคะอาจจะยกเลิกตั๋วโรงแรมไม่ได้แต่เราป้องกันไปก่อนได้
อืม อืม
เป็นหวัดมาสองรอบอะไม่เคยเข้าโรงพยาบาลต่างประเทศเลยนะ
เออ
แล้วก็จะบอกว่าไม่เคยซื้อประกันเดินทาง
นั่นไง
คือเราพาลูกไปเล่นเล่นแบบเป็นแบบงานที่ มีของเล่นเด็กอะ
อืม
อ่าแล้วก็ไม่อยากบอกชื่องานไงก็สงวนไว้
อืม อืม
แล้วแล้วเหมือนพอไปที่งานอะก็คือเหมือนเพิ่งซื้อตั๋วเข้าเลย
อืม
แล้วพอเข้าไปปุ๊บเขาก็แบบอยากเล่นอันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบเดินขึ้นข้างบนเพื่อสไลเดอร์ลงมา แล้วก็ ลูกก็วิ่งเพื่อที่จะเข้าไปเล่นเราก็ยืนดูที่รั้วรอเข้าไปเสร็จปุ๊บเขาก็เดินขึ้นไปเพื่อจะสไลด์ลงมาแต่ว่าพอเดินขึ้นไปปุ๊บอะเขาลืมเอา กระสอบ มันเป็นสไลเดอร์ที่เด็กต้องนั่งบนกระสอบแล้วสไลด์ลงมา
อ๋อแล้วก็ถลายลงมา
เขาก็เลยต้องเดินย้อนกลับมา
อืม
เพื่อที่จะเอากระสอบ
อืม
ขึ้นไปใหม่แล้วสไลด์ลงมา
อืม
ในขณะที่เขากำลังเดินลงมาคือเราก็ยืนอยู่แล้วก็มีรั้วกั้น
อืม
เขาสะดุด บันได แล้วเราก็เห็นอยู่ตรงนั้นอะแต่คือเข้าไปไม่ได้เพราะว่ารั้วกั้นอะ
เขาคือเขาให้เด็กเขาอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แล้วแบบเขาสะดุดลงมาแล้วบันไดอะมันเป็นบันไดเหล็ก ที่เคยเห็นบันไดเหล็กป่ะเวลา
เออเออเออ
แล้วมันชันๆอะ
เออเออ
เออเขาแบบสะดุดแล้วหัวเขาอะ
ทีม
ไปกระแทกกับบันได แล้วหัวแตก สามชั้นแบบเกือบถึงกระดูกอะ
โอ้ my god
แล้วก็เลือดแบบ
เอ้ย
เออ
แล้วยังไงพอเห็นจังหวะนั้นก็เลย
คือแม่กรี๊ดเลยอะแบบกรี๊ดอะแล้วเข้าไปไม่ได้แบบจะเอารั้วออกก็คือไม่รู้จะเอาออกยังไง
เราเราทำยังไงอะพนักงาน
มีคนอยู่ข้างนอกอะมาแบบ
เปิด
เปิดรั้วให้แล้วให้เราวิ่งแล้วเขาก็เข้าไปช่วยชาร์จ แล้วแบมบูก็ลุกขึ้นมาแล้วก็คือร้องไห้เลือดออกเออก็เอาเขามีคนเอาทิชชู่แล้วก็ทิชชู่แปะแปะแล้วคือตอนนั้นก็ใจเสียแล้วว่าแบบแบมบูแล้วพอเห็นแผลเขาว่า
หนักมากเลือดอาบ
แบมบูต้องเย็บแผลแล้วก็เดินแล้วก็แบบพวก first aid ambulance เขาก็เอารถเข็นมาให้ลูกนั่งแล้วเราก็พาเขาไปที่ first aid เสร็จแล้วแบบ เขาก็แบบคือเหมือนเราก็แบบเรียกเรียกรถพยาบาลมาด่วนลูกต้องไปโรงพยาบาลคือ moment นั้นคือโรงพยาบาลเท่านั้นเจ้าหน้าที่เขาก็ถามว่า
ไปโรงพยาบาล
น้องล้ม อาเจียนไหมน้องล้มสลบไหม แล้วมีอาการอะไรอีก อันนี้คือ
เป็นคำถามเบื้องต้นอืม
คำถามแรกๆที่เขาถามนะแต่ตอนนั้นเราก็คือแบบ ร้อนรนอ่ะก็คือเรียกรถพยาบาลเขาบอกตอบคำถามนี้ก่อนเราก็บอกว่าลูกไม่ได้อาเจียนล้มลงมาปุ๊บก็ลุกเลย conscious ยังมีสติอยู่แล้วก็เขาเจ็บแผลอ่าแค่นี้เขาก็เลยเรียกรถพยาบาลมาคือด้วยความที่ ambulance มาจากโรงพยาบาลรัฐบาลพอไปถึงโรงพยาบาลรัฐบาลปุ๊บคือ
คิวเหรอ
คิวเยอะมากแล้ว เขาก็ไม่ได้
My God
take case เราซีเรียสเพราะว่า
ซีเรียส
มีเคสที่ซีเรียสกว่านี้แต่เราสำหรับเราคือมัน
กว่าเออ คือซีเรียสหนักมาก
เออ ก็แบบมาคุยเรื่องค่าใช้จ่ายเราก็บอกอะไรก็ได้จ่ายจ่ายจ่ายไปหมดก็คือเซ็นอะไรไปหมด
เออ
ก็โทรปรึกษาหมอที่เป็นหมอศัลยกรรมตกแต่งว่าต้องทำยังไง ลูกแบบหัวแตกแล้วลึกมากเลยแบบสามชั้นอะไรเงี้ย
กลัวลูกมีแผลเป็น
ใช่กลัวลูกมีแผลเป็น คือกลัวทุกอย่าง กลัวว่าข้างในเขาจะเป็นยังไง แล้วก็กลัวลูกมีแผลเป็นที่หน้า เขาก็เลยบอกว่าให้ขอหมอศัลยกรรมตกแต่งมาเย็บแผลให้ เท่านั้น เราก็คุยกับโรงพยาบาลว่าเนี่ยขอแบบ plastic surgery ไม่ใช่แบบ general surgery นะ plastic เขาก็บอกว่าที่นี่โรงพยาบาลรัฐบาลไม่มี plastic surgery
My God
มีแต่หมอที่เย็บได้ แต่เย็บได้แล้วอะคือแผลหาย แต่คือยังไงก็เป็นแผลเป็น
แผลเป็น
คือโชคดีที่มีคนที่อยู่ในงาน
อืม
งานที่น้องไปเล่นอะเขาตามมาด้วย
อืมแล้วเขาเป็นใคร
แล้วเขาเป็นเจ้าหน้าที่จัดงาน
อ๋อ
เขาตามมาด้วย แล้วเราก็เลยบอกว่าโอเค เราอยากได้อยากเปลี่ยนโรงพยาบาล โรงพยาบาลรัฐบาลบอกว่าให้ไปโรงพยาบาลเอกชน จะมี plastic surgery เขาก็ช่วยหาโรงพยาบาลให้ ในขณะที่หาโรงพยาบาลอ่ะ ก็พาน้องไปเอ็กซเรย์ตรงเนี้ยตรงร่างกาย ก็ไม่เป็นอะไร ก็คือแบบไม่มีปกติหมดนะ ลองจับลองอะไรก็คือไม่เจ็บเจ็บแค่บริเวณแผลไม่ได้เจ็บอวัยวะอื่นๆ แล้วก็พอสักพักเสร็จอ่ะก็คือบอกโอเคงั้นเราจะ move เขาก็ติดต่อโรงพยาบาลให้ มีเพื่อนเหมือนเขาเขารักษาโรงพยาบาลเอกชนประจำเขาก็เลยแนะนำไปโรงพยาบาลเอกชนที่หนึ่ง เราก็เลยแบบขอย้ายเคสน้องไปโรงพยาบาลเอกชนเลย ไปถึงโรงพยาบาลเอกชนปุ๊บ ก็คือจากแบบหน้ามือเป็นหลัง จากคนเต็มโรงพยาบาลก็คือแบบ
ไม่มีคน
ทุกคนดูแลแบมบู
อย่างดี
อย่างดี พาไปแบบ คือมาถึงปุ๊บเคสแบมบูเลย แป๊บเดียวได้เจอหมอ พอคุยกับหมอเบื้องต้น หมอฉุกเฉิน เบื้องต้นปุ๊บอะคือหมอเขาก็โอเค เหมือน contact ไปที่หมอที่เก่งเรื่องแบบ
Plastic surgery
plastic surgery โดยเฉพาะโดยเฉพาะให้หมอ standby แล้วหมอก็คือแป๊บเดียวก็คือมาถึงโรงพยาบาล แต่ระหว่างที่รอหมอมาโรงพยาบาลน่ะ
ก็คือสแกน
หมอคนเนี้ยก็คือพาไปที ทีซีสแกนสมอง แล้วก็มาคุยกันเรื่องเย็บแผล
ทำไมไม่ถามตั้งแต่แรกว่าจะเอา Public หรือเอา Private Hospital
ไม่นะณ moment นั้นอะเรียก ambulance มามันต้องใกล้ที่สุด
<laughs> อ๋อเข้าใจละ
ต้องเป็นโรงพยาบาลที่ใกล้เหตุเพราะว่า
อืมก็เหมือนเราที่เป็นรถ่มา
ใช ใช่ถ้าเกิดอุบัติเหตุอะคือต้องใกล้ที่สุดก่อน เพราะว่าเผื่อมีอะไรฉุกเฉิน แผลน้องอะลึกสามชั้น ถ้าเย็บอะต้องเย็บทีละชั้น
อืม
เย็บตั้งแต่ชั้นไขมันข้างใน แล้วก็ค่อยๆเย็บทีละชั้นจนชั้นสุดท้าย
อืม
เพื่อให้แผลเป็นน้อยที่สุด
อืม
แล้วการที่จะเย็บขนาดนั้นอะเย็บสดไม่ได้ ต้องดมยาสลบ
ดมยาสลบ
แล้วก็เข้า
ห้อง
operation ห้องผ่าตัด
อืม อืม
ซึ่งตอนนั้นก็แบบยังไงก็ต้องเอาอะเออแต่ก่อนที่จะดมยาสลบแล้วเข้าห้องผ่าตัดอะน้องต้องทำ
ต้องดมเออ
ที ซี สแกนก่อนว่าสมองไม่มีปัญหา
อืม
เพราะถ้าสมองกระทบกระเทือนดมยาสลบไม่ได้
อืม
พอเขานอนอะหมอก็แค่ดมยาแบบ
เบา
เลื่อยๆเบาๆ ให้ make sure ว่าเขาอะจะไม่ตื่นมาระหว่างการผ่าตัดเวลาระหว่างการเย็บแผล หมอก็ให้ยาสลบเบาๆแล้วก็เย็บ หมอใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จ แล้วก็พอเสร็จปุ๊บอะ หมอต้องปลุกน้องเลยพอเย็บเสร็จปุ๊บปลุกว่าน้องจะ conscious ตื่นมาไหมพอเขาก็หลายๆคนกลัวการดมยาอาจจะแบบดมแล้วหลับ
อืม
พอเย็บเสร็จปลุกปุ๊บเขารู้ตัวก็คือโล่งใจปลอดภัย แบบถอดไหมเสร็จก็คือแผลโอเคแบบดูดีหมอก็ให้ ซิลิโคนเจล
อืม
ถ้าคุณแม่ที่แบบผ่าคลอดอ่ะจะมีว่าเป็นยังไงให้มาเป็นซิลิโคนเจลให้เรามาตัด
ผ่าตัดคลอดเออจะรู้เออเออ เล็กๆแต่เออเพื่อไม่ให้เป็นแผลเป็น
แปะ ใช่หมอก็จะให้แปะประมาณสามเดือนแล้วหลังจากนั้นก็คือค่อยจะทาแบบยาแก้แผลเป็นเพิ่มต่อจากนั้นอย่างเงี้ยก็ได้อะไรเงี้ย
อืม อืมอืม แล้วยังไงประกันเดินทาง
ไม่มีประกันแล้วฮ่องกงค่ารักษาพยาบาลคือแพงมาก
<laughs>
จะบอกว่าหมดไปครึ่งครึ่งล้าน
เคสนี้เหรอโอ้ my god แปลแปลว่า
หนักมาก
ทุกครั้งที่จะไปแล้วนี่คือต้องทำประกันเดินทางเลยดิ
แนะนำเลยคือต้อง cover
แล้วมันจะ cover ป่ะ อ๋อ มัน cover ซื้อประกันเดินทางไม่เท่าไหร่หลักหมื่น
เออ หลักพันถ้าเป็นประกันรายปีสมมติว่าแบบ
เออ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 
เดินทางบ่อยๆแต่ถ้าเดินทางครั้งหนึ่งก็ไม่กี่พัน
เออ
คือถูกมากไม่ได้แพง
แต่นี่คือครึ่ง
ใช่กลับมาก็คือ
ประกันเดินทาง
ทริปหน้าประกันเดินทางเข้าค่ะก็เลยต้องชะต้องซื้อ
ไปซื้อประกันเดิน เออเออเออ
เออสำคัญมากเพราะว่าแบบแต่คือตอนนั้นนะ moment นั้นคือเราก็ไม่ได้สนใจเรื่องค่าใช้จ่ายอ่ะมันเอาลูกเป็นหลักอ่ะแต่ถึงเวลาก็คือต้องหามาจ่ายอ่ะ
เออเออเอาลูกเป็นหลักเออ เออ <laughs> ไม่น่าละหมอดูแลดีเชียวว่ะแม่
เออก็เลยแบบว่าอืมไม่น่าล่ะดูแลดีแต่ว่าเขาก็บอกทุกขั้นตอนคือแค่ ซี ที สแกนก็แบบ ครึ่งแสนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออค่าห้องพักค่า operation หมอผ่าตัดคือทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออใช่เพราะว่ามีค่าผ่าตัดเหมือนมันเข้าไป ผ่าตัดไงมันเลยอย่างนั้นเออ
admit อีกแต่ก็คือก็จะบอกว่าแพงกว่าที่ไทยแบบว่าหลายเท่าตัว
เออน่าจะมีสองสามอ่ะ
โอ้ใช
เอ่อ
คือแบบ
เนี่ยนะอุบัติเหตุมันก็คือเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
ควร ใช่ คือแบบ แต่ก็ ก็ถือว่าประทับใจเพราะว่าแผลแบบ ตอนนี้ก็ถือว่าแบบแทบจะมองไม่เห็น
โอเค อืมอืมก็ถือว่าคุ้ม
คือดีมากแล้วก็ รู้สึกว่าแบบ เลือกถูกอะว่าเออต้องเป็น
อืม
plastic surgery นะอะไรเงี้ย
อืม
คือแนะนำเลยถ้าสมมติว่า
ก็คือเป็นเกร็ดความรู้
เด็กๆซนมากจะผู้หญิงผู้ชาย ถ้าเกิดว่ามีแผลที่หน้าหรือที่ใดก็ตามแล้วต้องผ่าตัดเย็บแผล
ไม่อยากให้มีแผลเป็น
คือถ้าไม่อยากให้มีแผลเป็น plastic surgery เลยคุณหมอเย็บเขาจะเหมือนกับเวลาเราทำศัลยกรรมมา
อืม เนียบ เออไม่เห็น
แล้วคือแบบไม่เห็นแต่สวยอย่างนั้นนะคือเราก็ต้องไปเบอร์นั้นอะไรเงี้ยค่ะ
เออ อ๋อ เอออือหือ
อืม
ก็เป็นเคสมีทั้งอุบัติเหตุมีทั้ง
ใช่
ไม่สบาย
ใช่
เราก็เตรียมตัวไปแล้วก็อย่าลืมประกันเดินทางค่ะก็เป็นเกร็ดความรู้ฝากให้เพื่อนๆใครฟังก็
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะไม่
ลองดู
ใช่ค่ะ
ค่ะโอเคงั้นวันนี้เท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
อืมค่ะ